สวัสดีครับ จาก Juicer Club คลิปนี้เป็นผักชนิดที่สองนะครับ อยู่ในซีรีส์ของผักต้านมะเร็ง สิบสี่ ชนิด ที่ผมคัดมาจากหนังสือผัก สามร้อยสามสิบสาม ชนิด คุณค่าอาหารและการกินที่ระบุสรรพคุณเกี่ยวกับมะเร็งไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการหาผักมารับประทานเพื่อป้องกันหรือต้านมะเร็ง ท่านสามารถนำผักทั้ง สิบสี่ ชนิดมาทำตามสูตรที่ผมแนะนำและรับประทานสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อย่าทานซ้ำซากนะครับ สำหรับผักในคลิปที่สองนี้มีชื่อว่าหัวบีทหรือที่เราเรียกว่าบีทรูทนั่นเอง บีทรูทควรรับประทานดิบมีสารเบทานินสูง ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง มีสรรพคุณช่วยลดการเจริญเติบโตของเนื้องอก และช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนดี บีทรูทเมื่อคั้นน้ำออกมาแล้วจะมีรสหวาน แต่จะมีกลิ่นคล้ายๆดินเล็กน้อยครับ เมื่อทานน้ำบีทรูทเข้าไป ไม่ว่าจะปัสสาวะหรืออุจจาระของเราจะมีสีแดงจางๆ อย่าตกใจนะครับ นั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะในบีทรูทมีสารที่มีชื่อว่าบีทูลิน ซึ่งร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้ ก็จะถูกขับมาทางปัสสาวะหรืออุจจาระ สำหรับท่านที่รับประทานน้ำคั้นบีทรูทคั้นสดๆได้ โดยไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ต้องผสมอะไรนะครับ แต่สำหรับท่านที่ต้องการทานน้ำบีทรูทให้มีรสชาติดีมากยิ่งขึ้น หรือสำหรับผู้ที่รับประทานยาก ผมมีสูตรมาแนะนำดังนี้ครับ ประกอบด้วยบีทรูท ห้าร้อย กรัม เราก็นำหัวบีทรูทมาเนี่ยครับ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ตรงรอยที่มีตำหนิทิ้งไปนะครับ ปอกเปลือกนอกออกให้หมด เพราะบีทรูทเป็นหัวอยู่ใต้ดินนะครับ การปอกเปลือกจะช่วยลดสิ่งสกปรกที่ติดมากับผิวของบีทรูทครับ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นเป็นท่อนเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าเครื่องแยกกากสกัดเย็นนะครับ ต่อมาก็เป็นแอปเปิลเขียวเบอร์หนึ่งหนึ่งสาม สองลูกนะครับ แอปเปิลเขียวแล้วก็ผ่าเอาไส้กลางทิ้งไปนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อง่ายต่อการเข้าเครื่องสกัดเย็นเช่นกันนะครับ สำหรับขิงก็กะๆเอานะครับ ก็ประมาณสักหัวเท่าหัวแม่มือเนี่ยครับ แล้วก็ปอกเปลือกนอกทิ้งไป หรือประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ ขิงจะช่วยให้น้ำบีทรูทของเรามีรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับ จะตัดความหวานของบีทรูทได้ดีครับ นำส่วนผสมทั้งสามชนิดนะครับ มาเข้าเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ ยี่ห้อออสการ์รุ่น ดี เอ พันสอง รุ่นนี้ล้างง่ายประกอบง่ายนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเล็กๆนะครับ พอล้างเสร็จแล้วก็เก็บไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อุปกรณ์ไม่ใหญ่เกะกะจนเกินไปครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพนะครับ เหมาะสำหรับคั้นผักที่มีเส้นใยแล้วก็ผลไม้เนื้อแข็งๆสมุนไพรนะครับ อย่างขิงนี่คั้นได้สบายมากนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องแยกกาก ก็นำวัตถุดิบทั้งสามชนิดเนี่ยครับไปใส่เครื่องปั่นเติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปั่นปั่นเสร็จก็ คั้นเอาแต่น้ำออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราดื่มทั้งกากเข้าไปเลยเนี่ย แก้วเดียวก็อิ่มแล้วครับ รับรองว่าวัตถุดิบขนาดนี้ เจ็ดขีดเศษๆนะครับ ท่านกินไม่หมดภายในมื้อเดียวหรอกครับ วันเดียวยังบางทียังกินไม่หมดเลยครับ แต่ถ้าแยกกากเนี่ยได้สักแก้วเศษๆเนี่ยดื่มปรึ๊ดเดียวหมดเลยนะครับ เราก็จะได้วิตามินและเอนไซม์ที่เพียงพอในแต่ละครั้ง หรือว่าในแต่ละวันเลยครับสำหรับท่านที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ ปรับหัวปรับแรงดันไปที่สักเบอร์สามถึงเบอร์สามครึ่งเบอร์สี่ก็ได้นะครับ เพราะเราพิจารณาแล้วว่า อันนี้ก็เนื้อแข็งนะครับ อันนี้ก็เนื้อกรอบ ขิงก็เนื้อแข็งมีเส้นใย ปรับหัวปรับแรงดันประมาณนี้กำลังพอดีครับ เริ่มจากวัตถุดิบที่เนื้อนิ่มที่สุดนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองครับ เราจะใส่สลับสลับกันไปนะครับ เนื้อนิ่มเนื้อแข็งครับ แล้วก็ใส่บีทรูทครับ บีทรูทนี่เนื้อแข็งนะครับ น้ำของบีทรูทนี่สีแดงสดมากเลยนะครับ เทคนิคการใช้เครื่องก็คือพอเราใส่แล้วก็กด ให้ผักผลไม้เข้าห้องคั้น แล้วก็ใส่ชิ้นต่อไปได้ครับ การสกัดด้วยเครื่องระบบเกลียวนะครับ จะไม่ทำลายวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้นะครับ เพราะเขาใช้รอบต่ำๆครับ ที่ได้ยินเสียงนี่เป็นเสียงการบดคั้นนะครับ เนื่องจากเนื้อบีทรูทเนี่ยเขาค่อนข้างจะ แข็งแล้วก็ มีเส้นใยซักสางนะครับ ก็จะทำให้มีเสียงดังบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ขิงก็ใส่ได้เลยครับ เครื่องรุ่นนี้ไม่ว่าจะขิงแก่ขิงอ่อนสกัดได้หมดนะครับ กากที่ออกมาก็ถือว่า แห้งอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ ผมก็จะสกัด แอปเปิลที่เนื้อนิ่มที่สุดในครั้งนี้ให้หมดไปก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะเหลือแต่ บีทรูทที่เนื้อแข็งๆนะครับ เราก็ใส่ไปได้เรื่อยๆเลยครับ สำหรับรุ่นนี้ เวลาเราสกัดอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนพวกบิ๊กเมาส์นะครับ แต่เวลาเก็บเวลาล้างนี่ง่ายกว่ากันเยอะครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ ผมก็ใส่สองชิ้นสุดท้ายลงไป และเมื่อวัตถุดิบเขาเข้าห้องคั้นเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หรือว่าจนกว่ากากเขาจะหยุดเดินนะครับเราก็ปิดเครื่องได้เลยฮะ บีทรูทห้าร้อยกรัมแอปเปิลเขียวสองลูกขิง หนึ่งหัวแม่โป้งจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้น้ำ สี่ร้อยเก้าสิบสาม มิลลิลิตร เกือบครึ่งลิตรเลยนะครับ ลองชิมดูสักหน่อยครับว่า รสชาติเป็นอย่างไร รสชาตินี่ หวานนิดๆนะครับ เปรี้ยวหน่อยๆได้กลิ่นของขิงอ่อนๆนะครับช่วยดับกลิ่นดินของในบีทรูทได้ครับ คลิปที่สามจะเป็นผักต้านมะเร็งชนิดไหน ลองติดตามดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ